ทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า เหมือนกำลังสวดทำพิธีอะไรสักอย่างเลยนะทุกคนดูดิ ใช่ไหม มีเทียนอยู่เล่มหนึ่ง เล่มใหญ่มากๆ เหมือนจะถูก ของ เล่นงานหรือเปล่าของเข้าตัวมันนะ ดูดิ กำลังชักเลยทุกคน มันตื่นแล้ว เฮ้ยมึงจะไปไหนเฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับที่มาวันนี้เนี่ยผมจะกลับมาตามหาตัวไอ้หมอผีคนนั้นนะ ซึ่งมันเนี่ยได้มาทำการเอา เศษ กระดูกของน้าดอกแก้วไปนะ ซึ่งผมเองก็ได้ยินมาว่า มีคนพบเห็น คนใส่ชุดกะเหรี่ยงคล้ายๆหมอผีคนหนึ่งนะ เข้ามาในป่าเต็งรังแห่งนี้ ซึ่งผมก็เข้าไปถามนะ ว่าชาวบ้านเจอเป็นลักษณะแบบไหน ชาวบ้านก็บอกทุกอย่างเลยนะ ว่ามันมีลักษณะคล้ายๆพวก เล่นของ วิชาอาคมมนต์ดำอะไรพวกนี้นะ ก็วันนี้เข้ามาในป่าเต็งรังละ ผมว่าที่มันเข้ามาในป่าเต็งรังแห่งนี้ มันน่าจะเข้ามาทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับพวก วิญญาณผีเร่ร่อนหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้เนี่ยในป่าเต็งรังแห่งนี้เนี่ยเป็นป่าเต็งรังที่ เคยมีการมาฝังศพตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็ทุกคนครับ ขอกำลังใจจากพี่ๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปิดเพจใหม่ละ เพราะว่าเพจเก่ามันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับทุกคน โอเค เดินทางกันเลยทุกคน ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะอยู่ใกล้หรือไกลนะตอนนี้ โอเคทุกคนไปเดินทางกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเองก็เดินเข้ามาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าป่าเต็งรังแห่งนี้เนี่ย เป็นป่าเต็งรังที่ เคย มีการมาฝังศพบริเวณในป่าแห่งนี้ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีการเผาอะไรเลยนะ นอกจากฝังอย่างเดียวทุกคน ก็อาจจะ ระแวงระแวงบ้างนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเจอพวก วิญญาณของหมอผีที่มัน สะกดวิญญาณมาเป็นทาสมันแล้วหรือเปล่านะ ตอนนี้เหมือนผมจะได้ยินเสียง น้ำหรือเปล่านะ น่าจะอยู่บริเวณไม่ตรงนี้ก็ข้างหน้าผมนะทุกคน ตอนนี้ผมต้องจัดการมันให้ได้นะ เพราะว่ามันเนี่ยถ้าไม่จัดการ มันก็จะ ทำแบบนี้ไปต่อเรื่อยๆนะ ก็มีคอมเมนต์บอกนะว่าให้ผมจัดการมัน แต่วันนี้ผมจะจัดการมันเอา ของดีที่ผมเตรียมมาเนี่ย จัดการมันนะ ซึ่งนั่นก็เป็นผ้าถุงที่เปื้อนประจำเดือนนะ ให้มันเนี่ย ของเสื่อมอาคมเสื่อมนะ เราต้องทำแบบนี้นะทุกคน ถ้ามันไม่มีอาคม อะไรเนี่ย ผมว่าสิ่งที่มันทำไปเนี่ย พวก วิญญาณผีเร่ร่อนก็จะกลับมาทำร้ายมันนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ ผมจะไม่จัดการปิดชีพมัน ผมจะให้ มันรับสิ่งที่มันทำ ย้อนกลับมาโดนมันเองนะครับทุกคน ป่าเต็งรังแห่งนี้ก็ เป็นป่าเต็งรังที่ค่อนข้างที่จะอายุ เยอะ อายุ ยาวนานเลยนะ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ ครับทุกคน เหมือนผมจะ เจอกับสายน้ำเล็กๆอยู่สายหนึ่งนะ ซึ่งผมคิดว่านะ มันน่าจะ เกิดจากฝนตกหนักๆแล้วมีน้ำไหลผ่านมานะ ผมว่าไม่ใช่ห้วยไม่ใช่ร่องน้ำอะไรหรอกนะ เป็นแค่น้ำที่มัน ล้น จากฝนตกลงมา นะ เนี่ย สายเล็กๆตรงนี้เลยนะ นะข้างในน่าจะมีอยู่ นะครับทุกคน แต่ผมคิดว่าไอ้สายเนี่ยคงเป็นน้ำที่เกิดจากฝนตกแล้ว มันไหลมาทางนี้นะแต่ สายเนี้ยทุกคน ที่ผมกำลังเดินเข้ามาอยู่ณตอนนี้ ก็น่าจะเป็นสายน้ำที่มีมานะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่า น้ำน้อยเหมือนกันนะครับทุกคน ฝั่งที่ผมเข้ามาเนี่ยเหมือนจะไปเป็นป่าไผ่ซะส่วนใหญ่นะส่วน ทางด้านข้างหลังผมที่ผมเดินเข้ามาเมื่อสักครู่เป็นป่าเต็งรังนะ คือมันแบ่งเป็นสองโซนเลยนะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่ ผมว่ามีการมาพักแรมที่นี่ตั้งแคมป์ที่นี่ชัวร์เลยทุกคน คุณเจอไหม อยู่ข้างลำห้วยนะ ถ้าไม่เป็นพวกนายพรานก็น่าเป็นพวกที่ ยังไงผม พวกโจรหรือเปล่า โอเคก็ เดินทางกันต่อดีกว่าตอนนี้ ต้องไปตามหาตัวไอ้หมอผีนั้นให้เจอก่อนนะ ถ้ามันยังลอยนวลอยู่แบบนี้ก็คงต้อง เสีย พวก ของดีๆไปให้มันนะ พวกที่ เป็นวิญญาณผีเร่ร่อนไปเป็นทาสรับใช้มัน ป่าเต็งรังแห่งนี้นะทุกคน แบ่งเป็นสองโซนเลยนะ ยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทุกคน ทุกคนเหมือนจะเจอสายน้ำอีกสายหนึ่งแล้วนะ น้ำไหลมาจาก บริเวณข้างหน้านู่นหรือเปล่านะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผม เนี่ย ต้องรีบเดินทางละ ไว้ ผม เจอมันหรือ เจออะไรที่ไม่ดีต่อผมนะ คิดว่า จะเกิดอันตรายกับผม ผมจะอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึง ตอนนี้เนี่ยผมต้อง ขอประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ก่อน นะ เพื่อที่จะได้ถ่ายให้กับทุกคนได้ดูกันต่อ เกิดผมถ่ายไปอย่างเงี้ย แล้วยังไม่เจอเนี่ย มันจะเปลืองพลังงานแบตเตอรี่นะครับทุกคน ก็ ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้ผมเดินทางปลอดภัย นะ โอเคครับทุกคน ก็ ไว้พบกันนะครับทุกคน ไป ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยหาค่อนข้างที่จะทั่วหรือ เกือบจะเป็นชั่วโมงแล้ว ผมยังไม่เจอเลยนะ ผมไม่รู้ว่า มันเนี่ยอยู่ มันแอบอยู่บริเวณไหน หรือมันใช้คาถาวิชาอะไรของมันปิดตาผมหรือเปล่า ไม่ให้ผมมองเห็นนะ ก็ ทุกคนครับ ผมว่า ไม่มีอะไรเนี่ย ปิดบัง ความดีความศรัทธาได้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ตั้งจิตภาวนานะ ให้ได้เจอกับตัวมันให้ป่าเต็งรังแห่งนี้ เปิดป่าให้กับผม ให้ผมได้เจอสิ่งชั่วร้ายที่มันกำลังทำสิ่งไม่ดีอยู่นะครับทุกคน ก็ ผมเนี่ย จะจัดการมันคนที่ไม่ดีนะ ที่มันทำให้ คนอื่นไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะ พวกภูตผี วิญญาณเร่ร่อนนะ โอเคผม จะขอตั้งจิตนะ ภาวนา อธิษฐาน ให้กับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในป่าแห่งนี้เปิดป่าให้กับผมเปิดตาหรือเปิดทางนะ โอเค ทุกคน เดี๋ยว ถ้าผมอธิษฐานอะไรเสร็จเรียบร้อยผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ขอ ตั้งจิตก่อนทุกคน นะครับ ไป ทุกคนครับหลังจากที่ผมเนี่ย อธิษฐานนะหรือ ขอให้ป่าแห่งนี้เนี่ยเปิดทางให้กับผมนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจู่ๆลมก็พัดมาค่อนข้างที่จะ แรงนะ ไม่รู้ว่า คงจะรับรู้แล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในป่านี้ เหมือนจะเปิดทางให้แล้วหรือเปล่านะ โอเค ก็ เดี๋ยว ตอนนี้เริ่มหาตัวมันเลยดีกว่า คิดว่ามันคงอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลบริเวณนี้แหละนะ ทุกคน เหมือนผมจะเจออะไร บริเวณข้างในนั้นนะ ทุกคน มองเห็นไหม มันอยู่บริเวณข้างในแล้วนะ เหมือนกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆก่อนนะครับทุกคน ไป ไว้ผมเข้าไปถึงมันเมื่อไหร่ผมจะเริ่มถ่ายดูกันอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ต้องขอเดินไปอย่างระมัดระวังก่อน นะครับทุกคนเกิดเข้าไป พุ่มพามเนี่ย มีหวังมันรู้ตัวแน่ๆนะครับทุกคนไป ทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า เหมือนกำลังสวดทำพิธีอะไรสักอย่างเลยนะทุกคนดูดิ ใช่ไหม มีเทียนอยู่เล่มหนึ่ง เล่มใหญ่มากๆ ดูดิ นะเทียนเล่มเบ้อเร่อเลยทุกคน เหมือนมันกำลัง อัญเชิญวิญญาณ ผีที่เร่ร่อนหรือเปล่าทุกคน ดูดิ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องตรงนี้นะ แล้วก็เตรียมของที่ผม เอามาเนี่ยไปครอบหัวมันนะทุกคน ผมไม่ปล่อยมันไว้แน่ทุกคน หามุมไกลๆก่อนทุกคน มันยังไม่รู้ตัวนะว่าผมแอบดูมันอยู่ทุกคน ที่ผมต้องตั้งกล้องตรงนี้ก็เพื่อความปลอดภัยด้วยนะทุกคน นะอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วย เดี๋ยวผมจะออกไปข้างหลังมันทุกคน นี่นะทุกคน ผ้าถุงที่เป็นของแม่ผมที่ ไม่ใช่ของแม่ผมเป็นของพี่สาวผมที่เพิ่งจะเปื้อนประจำเดือนมานะทุกคน ไป เก็บของไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ยทุกคน ไปทุกคนเข้าไปจัดการมัน ผู้ที่เล่นของอาคมแบบนี้มันต้องเจอกับผมนะ
จมเก เก เกโอเลย เออ เอ เกโอเลย อืม โอเลยนะ โอเลย โอเลยนะ เกเกโอเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ่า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 
มึงทำอะไรวะ
อ่า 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 อ่าจะมาอะไรแกมาอะไร อ่า
ไปมาทำอะไร
อ่าไม่แกมา
เอาวิญญาณของน้าดอกแก้วคืนมา
อ่าแกมาอะไร
ทุกคน มันจัดการมันได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
อยู่เฮ้ยปะวะ อยู่เฮ้ยวะอยู่เฮ้ยลงเคยขึ้นเลย ลงเคยจะพูดได้แล้ว ทุกคน อะไรวะ
ดิมันดิมันโอ้โห
ทุกคนเหมือนจะถูก ของ เล่นงานหรือเปล่าของเข้าตัวมันนะ ดูดิ กำลังชักเลยทุกคน พวกเล่นของอย่างเงี้ยมันต้องโดนแบบนี้นะทุกคน เฮ้ยเป็นไรอีกวะ ผมคิดว่าของมันน่าจะเสื่อมนะ โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมเนี่ย จะจัดการร่างมันนะ ให้มันเนี่ย เหลือแค่เป็นพวก เถ้าธุลีนะจัดการปิดชีพมันไปเลยทุกคน นะครับ ถ้ามันเกิดอยู่ต่อเนี่ยมันก็ ไปเป็นภัยต่อคนอื่นนะครับทุกคน ไปจัดการร่างมันก่อนทุกคน นะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องตรงนี้นะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย จ้า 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 จ้าจ้า เฮ้ย มันตื่นแล้ว เฮ้ยมันจะไปไหนเฮ้ย ทุกคน เหมือนมันรู้สึกตัวปุ๊บนะ มันเนี่ย เหมือนจะมีอะไรตามเอาชีวิตมันนะ มันตะโกนออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยมันบอกว่า ไม่ต้องตามมันมาไม่ต้องตามมันมาแต่มันพูดเป็นภาษาของมันนะ บอกว่า กู ไม่ทำอะไรพวกมึงอย่ามาทำร้ายกูอะไรพวกเนี้ย นะเหมือนกำลังจะถูก พวกผี เร่ร่อนวิญญาณนะที่มันเคยปลูกปลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาเป็นทาสเนี่ยกลับไปโดนมันนะ โอเคทุกคน ผมว่า มันเนี่ยคงไปไหนได้ไม่ไกลเดี๋ยวผมก็จะขอหาตัวมันไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคน นะที่รับชมคลิปจนจบและให้กำลังใจผม นะครับทุกคนแล้วก็ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมเนี่ย ไปตามหาตัวมันก่อนนะครับทุกคนแล้วก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งไปครับทุกคนสวัสดีครับ